ท่านทั้งหลายครับ เรื่องความโลภหรือกิเลสตระกูลความโลภนี้ ทำให้คนเราหิว อยากได้ โดยเฉพาะ พออยากได้ พอโลภ บางครั้ง ใจก็ไม่มีความสุข หาความสุขไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนโลภนั้น สิ่งที่ จะช่วยระงับยับยั้งได้ก็คือต้องแก้ใจ แก้ใจที่อยาก เป็นการแก้ที่ ถาวร ถ้าเราใจใจเราอิ่ม ใจเราพอใจเราไม่หิวเลย รู้จักพอแค่นั้นแหละ เป็นสุขทุกสถาน แต่ถ้าไม่รู้จักพอนั้น หาความสุขไม่ได้ การรู้จักพอ หรือตรงกับคำว่าสันโดษ ความสันโดษนั้นคือการ ยินดี พอใจกับสิ่งที่ เรามี สิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราได้ เราได้แค่นี้ ก็ยินดีกับสิ่งที่เราได้ เรามีแค่นี้เรายินดีกับสิ่งที่เรามี เราเป็นแค่นี้เรายินดีกับสิ่งที่เราเป็น แต่ไม่ได้หมายความว่า ให้ยินดีอยู่แค่นั้น ให้พอใจอยู่แค่นั้น ต้อง พัฒนาตัวเองเพื่อ ให้ ก้าวหน้าพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ สิ่งที่คำว่ายินดีนั้นคือสิ่งที่ ที่ดีอยู่ แต่ถ้าสภาวะที่ตัวเองเป็นอยู่นั้นมันแย่ บางคนก็บอกว่าเอ๊ะถ้ายินดีอยู่อย่างนี้ก็ไม่ได้เรื่อง เมื่อสภาวะที่มันแย่มันก็ต้องใช้ ความวิริยะอุตสาหะความพยายาม แต่ในขณะภาวะที่ยังก้าวข้ามพ้นภาวะอย่างนั้นไปไม่ได้ เราก็ต้องยินดีตามสภาพที่ควรจะเป็น อย่างน้อย คนหาเช้ากินค่ำ ก็ยินดีกับสภาวะของตัวเองก็มีความสุขได้ เพราะฉะนั้น เป็น เป็นการสร้าง ความรู้สึก ที่เป็นสุขขึ้นมาในใจของเรา พระพุทธองค์ตรัสบอกว่า สันตุถิปรมังธนัง ทรัพย์นั้นมีความ สันโดษเป็นอย่างยิ่ง หรือว่า ความสันโดษเป็นทรัพย์อย่าง ยิ่งใหญ่ ไม่มีทรัพย์สินเงินทองอะไรที่จะมีคุณค่าเท่ากับความ สันโดษ มีเงินล้นฟ้า แต่ยังไม่สันโดษก็เหมือนอย่าง ไม่มี แต่คนมีเงิน ไม่มาก แต่มีความสันโดษก็ถือว่า เป็นคนรวย เพราะฉะนั้นคนที่มีความรู้สึกว่าจนเนี่ย มีจนสองแบบ ประเภทที่หนึ่งคือจนเพราะ ไม่มี อีกประเภทหนึ่งก็คือจนเพราะ ไม่พอ คนจนเพราะไม่มีนั้น เป็นคนยากจนเข็ญใจจริงๆ ไม่มีเงินไม่มีทอง โดยเฉพาะยุคสังคมปัจจุบันนี้ บางทีไม่มีเงินไม่มีทองก็อยู่ อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเงินทองจึงเป็น ปัจจัยหลักที่จะ เป็นเครื่องดำรงชีพ แต่สมัยก่อนเนี่ย ตามบ้านนอก ทั่วๆไป ชาวไร่ชาวนา บางทีเขาไม่มีรายได้ ส่วนอื่น แต่เขาไม่อดตาย ทำไร่ทำนาทำนามีข้าว แต่ถ้าเงินทองอาจจะไม่มี แต่ข้าวปลาอาหารมี สมบูรณ์ ไม่อดตายสมัยก่อน แต่ปัจจุบันนั้นความ ยิ่งความเจริญทางวัตถุ ขยายเข้าไป ความ จำเป็นเรื่องเงินทองก็มีขึ้น วิถีชีวิตก็ ไม่เหมือนเดิม บางทีชาวนาทำ ทำนา แต่ไปซื้อข้าวกิน ทำนาไว้ขาย แต่ไปซื้อข้าวสารกิน เพราะฉะนั้นมันกลายเป็น ไม่มีเงินมีทองก็อยู่ไม่ได้ แต่สมัยก่อนนี้ไม่มีปัญหา ก็มีข้าว ในน้ำมีปลามีนาในข้าวในนามีข้าว อยู่กันได้ แต่แม้ไม่มีเงินมีทองใช้ แต่มีข้าวปลาอาหารกินสมบูรณ์บริบูรณ์ เพราะฉะนั้นความสันโดษจึง ความจนเพราะไม่มีเนี่ย เป็นประการหนึ่ง อันนี้สามารถที่จะแก้ได้ มีความมานะมีความวิริยะมีความอุตสาหะ ก็สามารถที่จะ แก้ ไม่ขี้เกียจ แก้ความจนได้ ความจนกลายเป็นคนรวยได้ แต่จนอย่างที่สองคือจนเพราะไม่พอเนี่ย ไอ้อย่างนี้ แก้ยาก แก้ยาก มีเงินมีทองมากมายขนาดไหนถ้าไม่รู้จักพอก็ จนตลอดเวลา เพราะฉะนั้นถ้ารู้จักพอเมื่อไหร่ กลายเป็นคนรวย จึง พระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกเออ ความสันโดษมันเป็นทรัพย์อย่าง ทรัพย์ที่ล้ำค่า ใครสามารถที่จะปลูกความสันโดษได้ ถือว่า ปลูกความรวยขึ้นมา ไม่ใช่รวยอย่าง ไม่ใช่รวยทรัพย์สินแต่รวย รวยทรัพย์ภายใน มีความสุข ท่านทั้งหลายลองมองตัวเองก็แล้วกัน เรามอง หลายๆวาระหลายๆโอกาส เราอยากได้อย่างนู้นเราอยากได้อย่างนี้ เห็นคนอื่นมีอย่างนั้นเราก็อยากได้อย่างนั้นบ้าง ความอยากได้พวกนี้ทำให้เกิดความทุรนทุราย หาความสุขไม่ได้ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องวัตถุสิ่งของเท่านั้น แม้แต่อยากจะ ไปหาความเพลิดเพลินหาความสำราญดูหนังดูละครอย่างนั้นอย่างนี้ พอไม่ได้อย่างที่ต้องการก็ หาความสุขไม่ได้ เพราะฉะนั้นความ ปรับใจนั้นจึงมีความ สำคัญ คนที่มีความโลภเนี่ย บางทีก็มีสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือความ ความตระหนี่ ความขี้เหนียว บางคนเนี่ย ขี้เหนียวหาตัวจับยาก บางครั้งมีเงินมีทองแต่ว่า ไม่ได้ใช้ ทรัพย์สินเงินทอง เหมือนเศรษฐีคนหนึ่ง เศรษฐีคนนี้เนี่ย มีความตระหนี่ ขี้เหนียวมาก วันหนึ่งไปเฝ้า พระราชา เฝ้าพระราชาเสร็จเดินออกมาก็เห็น ชาวนา กินขนมเบื้อง พอเห็นชาวนากินขนมเบื้องอยากจะกินบ้าง จะซื้อก็เสียดายตังค์ ความอยากกิน แต่เสียดายตังค์ก็เลยไม่ซื้อเพราะฉะนั้นความอยากมันอยู่ภายใน มันไม่ได้แก้ที่ความอยาก อยากได้แล้วไม่ได้ มันก็เกิดความทุกข์เกิดความ ร่างกายก็ไม่ปกติ กินข้าวกินปลาก็ไม่ได้ นอนแซว ภรรยาเห็นเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะ สามีเป็นอะไร ก็พยายามถามโน้นถามนี้ ถูกพระราชาตำหนิหรือไงอะไรต่างๆก็ไม่ใช่ ไล่เลียงไปไล่เลียงมาหรือท่านอยากจะ ทานสิ่งนั้นสิ่งนี้ ก็เลยบอกว่าตัวเอง อยากทานขนมเบื้อง ภรรยาก็บอกว่าโอ้โห ก็อีกแค่ขนมแค่นี้ ถ้าอยากเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการให้ เลี้ยงคนทั้งอำเภอก็ได้ โอ้โห เศรษฐีพอได้ฟังพูดว่าเลี้ยงเลี้ยงทั้งอำเภอเท่านั้นโอ้โหไฟไฟลุกเลย ความขี้เหนียวของคน ว่าภรรยาหน้าใหญ่ อ้าวงั้นลดลงมา เลี้ยงคนทั้งตำบลก็ได้ไม่ได้ ทั้งคนในตรอกก็ได้ไม่ได้ อ้าวเลี้ยงเฉพาะคนในครอบครัวนี่ก็ได้ พ่อแม่ลูกก็ได้ นึกว่าจะโอเค ยัง เธอมายุ่งอะไรด้วย เออเอามาทำให้ ท่านคนเดียวก็แล้วกัน นี่ความขี้เหนียว ก็เลย ถ้าจะทำขนมข้างล่าง ก็โกคนอื่นมามีส่วนเอี่ยวด้วย ขึ้นไปทำบนปราสาท ชั้นเจ็ด แล้วกฎพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นอัธยาศัยของเศรษฐีคนนี้ มีอัธยาศัยที่จะบรรลุมรรคผล มีอัธยาศัยที่จะโปรดได้ ก็ทรงส่งพระมหาโมคคัลลานะซึ่งเป็นพระมหาเถระที่มีฤทธิ์ ไปปราบ ขณะกำลังทำขนมกันอยู่ พระเถระก็ ปรากฏตัวทางหน้าต่าง อยู่ในอากาศ เศรษฐีว่าโอ้โหทำหนีขึ้นมา จนปราสาทชั้นที่เจ็ดแล้ว ยังมีคนตามขึ้นมาอีก เศรษฐีก็บอกทำยังไงก็ไม่ให้ไม่แบ่งให้นะ ท้าทายต่างๆจน ท้าทายถึงขนาดว่า ให้ควันตลบทั้ง ให้ให้ให้พระเถระทำอย่างนั้นอย่างนี้เดินในอากาศบ้างอะไรบ้างพระเถระเวลาเศรษฐีพูดอะไรก็ทำอย่างนั้น ทำยังไงก็ไม่ให้ ถึงแม้จะทำให้ควันตลบใน ปราสาทก็ไม่ให้ พระเถระก็บันดาลนั้นมีควันนั้นคือเศรษฐีกลัว กลัวไฟไหม้ปราสาท ยอม ยอมตักให้หน่อย แต่ปรากฏว่าตักยังไงก็ตักไม่ออกจนเศรษฐี เมื่อย หมดความอยากที่จะกิน ให้ทั้งหมดเลย พระเถระจึงแนะนำ แล้วก็คลายปราบสามารถปราบ เศรษฐีให้หายความเป็นคน ตระหนี่ถี่เหนียวแล้วก็นำไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไอ้นี่ความขี้เหนียวของคน ทำให้หมดความสุข หรือแม้แต่ พ่อของมัทธกุณฑลี พ่อของมัทธกุณฑลีเนี่ยเป็นพราหมณ์ชื่อว่าอทินนปุปกะ ที่แกชื่อว่าอทินนปุปกะไม่ใช่อะไรหรอกแกไม่เคยให้อะไรใคร เวลาจะทำต่างหูให้ลูก ก็ทำเอง เวลาลูกป่วย ถ้าพาไปหาหมอก็จะต้องเสีย ค่าเยียวยารักษา ก็ใช้วิธีการไปถามหมอ คนเป็นโรคอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย จะใช้ยาแบบไหนแล้วก็มาปรุงเอง แต่ปรากฏว่าโรคมันหนัก โรคมันหนัก ถ้าปัจจุบันก็คงจะเป็นพวก มะเร็งตับหรืออะไรประมาณนี้ตัวเหลืองขึ้นมา พยายามที่จะรักษาเองก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้ท้ายที่สุดพาไปหาหมอ หมอเห็นอาการก็ไม่รับ แล้วก็พาลูกกลับมาบ้าน ถ้าเอาลูกเข้าไปไว้ใน ภายในบ้านก็ ญาติพี่น้องมาเยี่ยม เดี๋ยวก็จะเจอทรัพย์สมบัติเพราะฉะนั้นเอาไว้ที่ระเบียง นี่ความคิดเดียวของคน แต่ท้ายที่สุดพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรง ทอดพระเนตรเห็นมัทธกุณฑลี แล้วก็เสด็จมาโปรด เสด็จมาหน้าประตู มัทธกุณฑลีร่างกายนี่เรียกว่า ลุกไม่ไหวแล้วแหละ พระพุทธเจ้าทรงเปล่งฉัพพรรณรังสี มัทธกุณฑลีก็พลิกกาย เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยคิดว่าตัวเองเนี่ย มีเวรมีกรรมได้พ่อที่เป็น มิจฉาทิฏฐิ ไม่มีโอกาสที่จะได้เฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีโอกาสที่จะได้ ฟังเทศน์ฟังธรรมไม่มีโอกาสที่จะได้ให้ทาน ไม่มีอะไรแล้วนอกจากใจเนี่ย ขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็น สรณะ ก็เหมือนเราพุทธังสรณังคัจฉามิอย่างนี้ ยึดพระพุทธเจ้า ยึดพุทธคุณเป็นเป็นอารมณ์ พอถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ ใจก็ดับ จิตดับลงตายไป คนตายในขณะที่จิตที่ยังผ่องใสเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่ามีสุคติเป็นที่หวัง จิตเตสังกิริเถจิตเตอสังกิริเถสุคติปาติกังขา เมื่อจิตไม่เศร้าหมองแล้วสุคติเป็นอันหวังได้ แต่ในขณะเดียวกันจิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขา เมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้ คนก่อนจะดับจิตเนี่ย ท่านจึงบอกให้ทำใจให้สะอาดให้บริสุทธิ์ มัทธกุณฑลีก็ไปสู่สุคติ ไปเกิดในดาวดึงส์ แล้วก็มองตัวเองว่าเอ๊ะที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยเพราะอะไร ทิพยสมบัติเนี่ย ให้ทานรักษาศีลเราก็ไม่เคยทำ ปรากฏว่าอ๋อ เป็นเพราะ เรา ถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะยึดพุทธานุสติเป็นอารมณ์ จึงมาเกิดใน สวรรค์ แล้วก็มองไปที่พ่อพ่อไปไหนอ้อ พ่อหลังจากเสียเสียเรา ไปร้องห่มร้องไห้อยู่ในป่าช้า ก็คิดจะทรมานพ่อก็เลย แปลงเป็น มานพคนหนึ่งหน้าตาคล้ายๆกับมัทธกุณฑลีลงไปในป่าช้า แล้วพราหมณ์ก็ร้องไห้ถึงลูก มานพก็ร้องไห้ พราหมณ์เห็นมานพเนี่ยหน้าตาเหมือนลูกร้องไห้อยู่ก็เลยถามว่า ให้เราเนี่ยมาร้องไห้ถึงลูกที่ตายไป แล้วท่านน่ะร้องไห้ทำไม มัทธกุณฑลีเทพบุตรก็บอกว่า เรามีรถอยู่คันหนึ่ง เป็นรถทอง แต่มันยังขาดล้อ ที่เราร้องไห้เนี่ยอยากจะได้ล้อรถ พราหมณ์เนี่ยเคยเป็นคนขี้เหนียวแต่พอเห็นมานพหน้าตาเหมือนลูกชายแค่นั้นเนี่ย ความขี้เหนียวมันหายไป ใจปั้ม อยากได้รถแบบอยากได้ล้อรถแบบไหนอ่ะ ล้อรถเป็นเงินเป็นทองเป็น แก้วมณีอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะจัดให้ อยากได้แบบไหน เทพ มัทธกุณฑลีก็บอกว่า ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เนี่ยมัน มันโคจร พระอาทิตย์กลางวันพระจันทร์กลางคืนเนี่ย เป็นเพื่อนกัน เพราะฉะนั้นอยากได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เป็นล้อล้อรถ แต่พราหมณ์ก็พอได้ยินพูดอย่างนี้โมโห ไอ้บ้า ถ้าแกคิดอย่างนี้แล้วก็แกตายแน่ นะ ไม่มีโอกาสที่จะได้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์มาเป็นล้อรถหรอก งี่เง่า นะ ว่าเทพว่ามัทธกุณฑลี มัทธกุณฑลีก็บอกว่า ระหว่างเราสองคนเนี่ย คนหนึ่งร้องไห้อยากจะได้สิ่งที่เห็น คือดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ กับอีกคนหนึ่งคือท่านเนี่ย ร้องไห้อยากจะได้ลูกที่ถูกเผาไปแล้วร่างกายก็ไม่ปรากฏแล้ว คนที่อยากจะได้สิ่งที่เห็นกับคนที่อยากจะได้สิ่งที่ไม่เห็นกลับคืนมา ใครโง่กว่ากันถามหน่อย พราหมณ์ได้คิด ที่เศร้าโศกก็หายไป เออจริงเลย ร้องไห้อยากจะได้สิ่งที่เห็นเนี่ย กับร้องไห้อยากจะได้สิ่งที่ไม่เห็นเนี่ยเออเรามันโง่กว่า คลายความโศกได้ นะ ภายหลังก็ได้เข้ามา เริ่มใส่ในพระศาสนาเป็นกำลังสำคัญในพระศาสนา นี่เรื่องความตระหนี่ ความตระหนี่ความโลภมันก็จะมาด้วยกันนั่นแหละ นะเพราะฉะนั้นความโลภเนี่ย ทำให้คนเราดิ้นรนแสวงหา ไม่รู้จักพอ โดยเฉพาะตัณหาเนี่ยความอยาก อยากได้อยากมีอยากเป็นเนี่ย มันทำให้เราดิ้นรน พระพุทธเจ้าจึงตรัสบอกว่า อูโนโลโก อติโตตัณหาทาโส โลกพล่องอยู่เป็นนิจ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสของตัณหา พล่องตลอดอยากได้นู่นอยากได้นี่ ไม่รู้จักอิ่ม เป็นทาสของตัณหาคือความอยาก เพราะฉะนั้นต้องพยายาม สร้าง สันโดษความยินดีพอใจกับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราได้ และชีวิตเราก็จะ มีความอิ่ม มีความพอแล้วก็มีความสุข นะครับ อ้าวสันโดษ จำไว้ท่านทั้งหลายนะ ถ้า เราทำอะไรเรามีสันโดษ รู้จักพอ รู้จักยินดี เราจะมีความสุข ความสุขกับปัจจุบันแต่ไม่ได้หยุดแค่นั้น ต้องมีความเพียรพยายามที่จะพัฒนาตัวเองให้ เจริญต่อไปอีกนะครับเอาวันนี้ขอถวายเป็นแค่นี้